ถิ่นธงไกรเขาท่องไปทุกเขตคาม นักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลับกลาง
ฟุ้งฟิ้งไหม มุ้งมิ้งหรือเปล่า ก็สีชมพูหมดเลย
ฮัลโหลครับแม่ลูกแม่ดื้อที่สุดเลย ไม่ต้องมาง้อเลย ไอ้เต่าที่รัก
ขนลุกคักปูเอ้ยอะขนลุกคักปูเอ้ย
I see your <clears throat> I see your <clears throat> I see your monsters. I see your pain. Tell me your problem.
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>
อาจารย์ว่าหนูสวยไหมคะ บ้านมึงไม่มีกระจกเหรอ หรือบ้านมึงกระจกแตก มึงใช้อะไรส่องล่ะ กูว่าบ้านมึงเนี่ยถ้าว่าจะส่องว่าสวยไม่สวยเนี่ยกระจกที่ส่องกูว่าโป๊ยโขยละมั้งกระจกแปดเหลี่ยม เสือคาบดาบ นะ นั่นแหละเสือคาบดาบที่อยู่ในกระจกคือหน้ามึง หน้ามึงที่เห็นเนี่ยส่องกระจกแปดเหลี่ยมมันอะส่องมาเห็นเป็นอะไรนะสิงโตนาเนียนะคาบดาบแปด
ใครขยับเป็นเกย์
아, 저 시험 존나 이상해, 씨. 5분 만에 나온다며! 5분 만에 나온다며, 씨발! 왜 3분이 제일 많은 건데! 아니, 그리고
2เหตุผลที่ม.5 เด็ก69ต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ 1. ตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึง 1 ปีก่อนที่เราจะเจอสนามแรก และเราไม่ได้สอบแค่ TGAT T
ตดตีดนั่งปรตตดปุดตดแปดนั่งตรตตดปาแตดปอดนั่งตรตตุดสติดตุดสติดนั่งปรตตดตับตับแปดนั่งปรตปุดปาดปุดแปดนั่งปรตตุสตุดปุดตี
งานงอกข้อไก่ได้อย่างเงี้ยวางก่อนเลย นี่ไงยิงก็แตกเหมือนกันไม่ต้องถามหาถึงเวลาเดี๋ยว
ลุยเหี้ยไหนมึงไม่ดูเบ้าหน้ามึงเองเลยเนาะไหนกูไปดูเบ้าหน้ามึงดิ ไหน
ผมจะสร้างชื่อช่อง
ขอกำลังใจให้คนหมดไฟในการทำงานหน่อยครับ จุดไฟเข้าไปสิ ไม้ขีดนะเผาหัวกระบาล ไฟมอดไง